นี่บ่อก็จะเชื่อมกันนะครับ เมื่อกี้มีสายโทรเข้ามาวิดีโอเลยถูกตัดไป ข้างในนู้นก็จะเป็นอีกบ่อหนึ่ง ต่อไปเรื่อยๆ หลังต้นตาลนั้นก็จะมีอีก2บ่อ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ นี่ดูนี่บ่อนี้ก่อน น้ำก็จะมาลงทางนี้ น้ำในไร่ก็จะเข้ามาช่องนี้นะครับ นี่เห็นน้ำแฉะๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เข้ามาช่องนี้ ไหลเข้ามา บ่อนู้นที่ไปต่อเมื่อกี้ นี่ต้นไม้ในไร่ครับ เดี๋ยวไปครับ นี่ก็จะไปอีกบ่อนึง ข้างบนคันบ่อนี้ก็ปลูกต้นไม้ไปแล้วนะครับ มองไม่เห็นต้นยังเล็กอยู่ นี่ก็อีกบ่อหนึ่ง ทางเชื่อมก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ หัวร่อง ฝนกำลังจะตกตั้งเข้ามาแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณ3 โมง 3 โมงเช้าครับ นี่จะเป็นทางน้ำเข้าบ่ออีกบ่อหนึ่งตรงนี้ข้างในก็จะมีอีกบ่อหนึ่ง บ่อนี้ก็จะลึกกว่าบ่อเมื่อกี้นะครับ ก็ปลูกต้นไม้ไปแล้ว ปลูกได้สักเดือนกว่าเกือบ2 เดือน นี่ก็จะเป็น K7 ที่ปลูกได้ปีที่แล้ว น้ำมันก็จะเข้ามาจากบ่อนี้ไหลเข้ามานะครับ ที่เราทำเมื่อกี้ ยอดผักบุ้งเยอะแยะเลย นี่ก็จะเป็นที่นั่งเล่น ชมบ่อ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปดูอีกบ่อหนึ่ง ให้อาหารปลา นี่ก็เป็นบ่อ เก่า ปลาก็จะมีทุกบ่อนะครับปลาธรรมชาติมั่งปลาเอามาปล่อยมั่ง ปลาเยอะ ข้างหลังบ่อนี้ก็จะมีอีก2บ่อนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกปลาช่อน ปลาช่อนส่วนมากจะเข้ามาตามบ่อไม่ต้อง ปล่อยก็เข้ามา ปลาตะเพียนปลานิล น้ำก็จะเข้ามาช่องนี้นะครับจากสองบ่อที่ขุดใหม่ช่องนี้ต้นตาล ก็จะมาตันตรงนี้ เดี๋ยวก็จะทำ กาลักน้ำเข้าข้ามไปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวไปบ่อ อีกสองบ่อครับ ในไร่ K7 ปลูกปีที่แล้ว ฝนลงเม็ดแล้ว เม็ดตึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นอีกสองบ่อข้างใน อันนี้ขุดปีที่แล้ว บนคันบ่อก็จะปลูก K7 ไว้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อต้นตาลฝั่ง ซ้ายมือ ต้นตาลอยู่นู่น ที่เดินผ่านมาเมื่อกี้ มีน้ำขุ่น น้ำยังไม่ได้ไหลผ่าน บนคันบ่อก็จะปลูกยูคาทิ้งไว้นะครับ ปีกว่าๆ นี่เป็นบ่อน้ำขุ่นเมื่อกี้ ให้อาหาร บ่อนี้ก็ปลาเข้ามาอยู่ เองโดยธรรมชาติ วันนี้วันที่10เดือน กรกฎาคม64ฝนก็น่าจะเริ่มมาเยอะละ มืดตึ๊บมันเลยบนหัว อันนี้ก็จะเป็น911 911ข้างบนก็จะเป็น K7 เดี๋ยวไปบูบ่อนู้นอีกครับ บ่อสุดท้าย ทั้งหมดก็จะเป็นบ่อ 2,500 นะครับ ของกรมพัฒนาที่ดิน นี่ก็จะใหญ่ปลูกปีที่แล้วใหญ่ นี่นะครับ อันนี้ก็จะ ไม่ค่อยขุ่นเท่าไหร่ เมื่อกี้ขุ่น บ่อนี้น้ำก็จะไหลเข้ามาช่องนี้ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นนา เดี๋ยวไปดูนาแป๊บ ก็จะเป็นนาเดี๋ยวจะทำนานะครับ เดี๋ยว ตอนปลูกข้าวเดี๋ยวก็จะมารีวิว ปลูกข้าว ไอ้ที่เห็นนี่ก็คือบ่อต้นตาล น้ำเข้าช่องนู้นแล้วมาลงบ่อแรกบ่อขุดใหม่สองแรกแล้วก็บ่อนี้เข้าบ่อต้นตาล แล้วจะมาทางนี้บ่อน้ำขุ่น แล้วก็นี่อีกบ่อหนึ่ง บ่อสุดท้ายที่จะมาให้อาหาร อันนี้นาไถไว้ ทางนี้ก็จะเป็น ท้ายไร่ที่มีห้วย มีน้ำป่าไหลน้ำป่า คลิปก่อนๆที่เคยมี น้ำป่าไหลเข้ามานะครับ นี่ครับต้นไม้สุดเขตต้นไม้จะเป็นห้วย เดี๋ยวจะมาทำนานะครับ นี่ก็จะเป็นบ่อลูกใน ปลานี่ก็ปลามาอยู่ธรรมชาติ ปลาตะเพียนปลาช่อน ปลาซิวเยอะ อันนี้ปลายังเล็กอยู่ปลาเพิ่งเข้ามา เมื่อตอนหน้าฝนปีที่แล้ว ปลาซิว ปลาดุกก็มีนะครับเยอะแยะเลย ไม่รู้มาจากไหน แต่ตัวผอม ปลาตะเพียนก็จะ มีไข่ทุกตัวเลยเคยเอาขึ้นมากิน โอ้ปิดไมค์ปิดเสียงมั้งเนี่ย เสียงไม่ค่อยได้ยิน ขอโทษที ปลาซิว ปลาซิวธรรมชาติ แต่ก็เอาอาหารเมื่อวาน มันจะได้โตไวๆ ต้นไม้ก็ปลูกไว้ ปีที่แล้วสูง เค7นะครับ นี่911เอามาปลูกที่หลัง แต่ก็โตไวเหมือนกัน ปลายี่สกก็มีนะครับ แต่ไม่มีไม่หลายตัว เข้ามาไงก็ไม่รู้ ปลูกมะพร้าวทิ้งไว้ จะได้กินปลามนุ <laughs> ฝนมาเขียวปัดเลย เข้าลมหน่อย ปลาซิวเต็มเลย ปลาซิวนี่ก็เคยเอาไปกินแล้วเที่ยวหนึ่ง แต่ก็ยังเยอะอยู่ เยอะมาก ปลาซิวก็จะมีทุกบ่อ ปลาซิว ปลาช่อน ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาขยง ปลาขยงก็มี ปลากด อย่างว่าบางทีอาจจะมาจากห้วย น้ำจากห้วยเข้ามา เต็มยิบระยับ ปลาช่อนก็มีบ่อนี้ แต่ยังไม่โตไม่ใหญ่ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ